ไปคำตอบได้3ส่วน2นะครับ หนาวเลย อ่ะ ข้อถัดไปดู จะแทน a ด้วย0ก็เหมือนกันคำตอบออกมาเหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าจะแทนเป็น1ส่วน2ในแต่ละก้อนเลยก็ได้นะครับออกแน่นอนนะครับ โทษที ข้อที่2งงไหม ไม่งงนะนี่เคยทำมาแล้วได้0นะครับ ถัดไปข้อที่3ลองดู ข้อที่3ข้อที่3 cos กำลังสองอันนี้30ลบ a บวกกับ cos กำลังสอง30บวก a ลบกับ cos a กำลังสองข้อนี้จริงๆหมวดว่าถ้า จริงๆโอ้ยง่ายมากเลยนะครับ จะเอาวิธีที่2กับวิธีที่3มันง่ายมากนะครับแต่ว่าบางครั้งเราจะต้องทำวิธีตรงให้เขาดู เราก็ทำให้เขาดูเลยนะครับตรงนี้ก็กลายเป็น1ถ้าคอสมันจะเป็นบวก